สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากกับมือกลองฝึกใหม่ๆนะครับผมมือกลองมือใหม่นะครับผมซึ่งผมก็เป็นเหมือนกันนะครับช่วงตีกลองแรกๆเนี่ยก็คือปัญหานี้เจอบ่อยมากก็คือไม่รู้จะนับ tempo ขึ้นยังไงดี ก็คือพูดง่ายๆคือจำ tempo เพลงที่กำลังจะเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับผมต่อให้เราเขียนไว้อยู่นะครับผม เราก็นึกไม่ออกว่ามันต้องนับเท่าไหร่วะนะครับผมวันนี้ผมมีวิธีการนะครับผมมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้เพื่อนๆสามารถนึก tempo ได้ใกล้เคียงมากที่สุดอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เป๊ะเลยนะครับผมแต่ว่าใกล้เคียงมากที่สุดนะครับผมซึ่งความเป็นจริงแล้วเวลาเราไปเล่นเนี่ยหลายๆ ครั้งบางทีถ้าเราเป็นกรณีวงเล่นสดถูกไหมครับมันอาจจะไม่มีเครื่องควบคุม เช่นไม่มี backing track นะที่ tempo มันตรง หรือไม่มีนะครับผมตัวที่บล็อกนะเหมือนวงรถแห่วงอะไรหมอลำเงี้ยเขาจะเปิดบล็อกเปิดอะไรเงี้ย tempo เขาจะนิ่งนะครับผมแต่เราเป็นวงเล่นสดเนี่ยวิธีการคือเราพยายามนะครับอันดับหนึ่งคือพยายามจำนะครับผมจำอาจจะจำท่อนร้องจำเนื้อร้องหรือท่อนโซโล่พวก กีตาร์คีย์บอร์ดเปียโนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจำว่านะครับผมเมโลดี้มันเป็นประมาณยังไง เช่น เช่นนะครับผมผมยกตัวอย่างเช่นเพลง คนสุดท้ายของ อัสนีวสันต์นะครับผมเปียโนจะขึ้นมาก่อนถูกไหมครับติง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  ติงติงเราพยายามจำอ๋อเปียโนมันประมาณนี้แล้วเราก็นับ one two three ติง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 อ่ามันจะสามารถทำให้ tempo เนี่ยมันนิ่งมาได้นะครับผมนี่มันก็จะช่วยแก้ปัญหาในการเล่นเพลงต่างๆที่ดู smooth ดูไม่ไม่โดด tempo จนเกินไปได้นะครับผมเพื่อลองเอาวิธีนี้นะครับไปปรับใช้ดูนะครับเวลาเราไปเล่นดนตรีสดๆนะครับผมลองถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ